สวัสดีค่ะ Maanii Maana chapter 21 บทที่ 21 Maanii Maana บทที่ 21 อึบอึบอุ้ยจึบจึบ อึบโอเค เริ่มกันเลย study study เรียนนะคะ โอเค ขยาย พ่อนั่ง อ่าน หนังสือ อยู่ที่โต๊ะ พ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะ มานี ถือ มะม่วง เข้า มาหาพ่อ มานีถือมะม่วงเข้ามาหาพ่อ มานี พ่อคะ พี่ มานะ จะ ไป ขี่ มานี พ่อคะ พี่มานะจะไปขี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ม้า มานี ไป ขี่ ม้า บ้าง ได้ ไหม คะ ม้า มานีไปขี่ม้าบ้างได้ไหมคะ มานี กินมะม่วงที่ถือ มา มานีกินมะม่วงที่ถือมา พ่อจึงว่า มานีมา นั่ง ที่ นี่ พ่อจึงว่า มานีมานั่งที่นี่ เปลี่ยนสี อย่ากินให้เลอะเทอะนะ อย่ากินให้เลอะเทอะนะ มานีก็นั่งที่หน้าโต๊ะของพ่อ มานีก็นั่งที่หน้าโต๊ะของพ่อ พ่อพูดว่า มานี ถ้ากินอะไรอยู่ พ่อพูดว่า มานีถ้ากินอะไรอยู่ ก็อย่าพูด มันดูมันไม่น่าดู ก็อย่าพูด มันไม่น่าดู มานีได้ฟังก็จะทิ้งมะม่วงลงใต้โต๊ะ มานีได้ฟังก็จะทิ้งมะม่วงลงใต้โต๊ะ พ่อจึงพูด อย่าทิ้งที่นี่ พ่อจึงพูด อย่าทิ้งที่นี่ เอา ไป ทิ้ง ที่ ถัง ใส่ ผง เอาไปทิ้งที่ถังใส่ผง และ ล้าง ปาก ล้าง มือ ให้ สะอาด และ ล้างปาก ล้างมือ ให้สะอาด อย่า ให้ เลอะเทอะ นะ อย่าให้เลอะเทอะนะ Maanii Maanii อึบ ขยาย ทำ ตาม ที่ พ่อ บอก ทำตามที่พ่อบอก พ่อ สอน ว่า จำไว้ จำไว้ พ่อสอนว่า จำไว้ จะ ทิ้ง อะไร ก็ ทิ้ง ที่ ถัง ใส่ ผง จะทิ้งอะไร ก็ทิ้ง ที่ถังใส่ผง จะ ได้ ไม่ เลอะเทอะ จะได้ไม่เลอะเทอะ โต๊ะ ตอโอโต ตีโต๊ะ ลอเอเลอะ เลอะ ยอเอเยอะ เยอะ ซอเอเซอะ ถอเอเถอะ จอเอ เจอะ เทอะทะ เลอะเทอะ เยอะแยะ เงอะงะ เงบ ขยาย สะกดด้วยงองูนอหนูและกอไก่นะคะแนว ตั้งแนวตั้ง แนวตั้ง ผง ลง ปาง จาง สอง สะกดด้วยนอหนู spell by นอหนู ผล ลน ปาน จาน สอน สะกดด้วยกอไก่นะคะ spell by กอไก่ ผกพอกอผกพออกคอผก ลก ปาก จาก ศอก ปาก ฝาก จาก ยาก มาก บอก ดอก งอก โอ้ย นอก ลอก ลง จง ผง ถัง ฝัง จึง ดึง ถึง ลิง อิง ขยายก่อนนะคะ นั่งนิ่ง วิ่งหนี มีหวัง ถังไม้ ใส่ผง ทิ้งลง จงจำ ทำยาก ฝากของ สองสิ่ง ลิงข้าง อย่างดี ที่หนึ่ง จึงบอก ออกดอก คอกหมู ดูถูก ลูกนก โยกเยก เด็กหญิง นิ่งนึก ฝึกหัด จัดโต๊ะ โป๊ะไฟ ไปเถอะ เลอะเทอะ เจอะเสือ เหลือใช้ ไม้ดอก ลอกตาม โอเค See you in next chapter นะคะ บทที่ 22 ขอบคุณค่ะ Thank you for watching and see you in next chapter 22 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ